สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาอยู่กับนุชที่เพชรยนต์นะคะ สาขาหนึ่งกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พามาตะลุยโรงสามนะคะ มาดูรถเข้ามาใหม่นะคะ ตัวนี้จะเป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง จี ปี สองพันสิบห้า นะคะ บอกเลยว่าคันนี้ไมล์วิ่งใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะ วิ่งใช้งานเพียงแค่ หกหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถมือสองคุณภาพดีเกรด A ไว้ใช้งานนะคะ ติดต่อสอบถามนุชมาได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่าง คันนี้สวยๆนะคะ บอกเลยว่าออปชันมาเต็มมาก ถ้าใครสนใจฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ ให้ช่องนุชด้วยเผื่อจะไม่พลาดชมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง เจ ปี สองพันสิบห้า นะคะ เลขไมล์ที่วิ่งใช้งานเพียงแค่ หกหมื่น กิโลเท่านั้น บอกเลยว่าออปชันมาเต็มมากนะคะ ด้านหน้าตัวรถนะคะจะได้เป็นกระจังหน้าสีโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมสเกิร์ตด้านหน้ารถออกมานะคะสำหรับตัวนี้จะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ให้ด้วยนะคะ สวยๆเลยนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกด้านล่างแบบนี้ให้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าตัวนี้นะคะ มาพร้อมเป็นแม็กแต่งแล้วเรียบร้อยนะคะ โอ้โห สุดยอดมากตัวนี้ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบ ทั้งสี่เส้น สามารถวิ่งใช้งานได้ยาวๆนะคะ ด้านข้างไม่มีรอยขีดขูดนะคะ ตัวนี้สภาพเดิมนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแน่นอนนะคะ และที่เลยนะคะ ตัวกระจกมองข้างนะคะ จะได้เป็นสีเดียวกับสีรถมาพร้อมตัวไฟเลี้ยวให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านข้างตัวรถนะคะ ไม่มีรอยขีดขูดเลยนะคะ มือจับจะได้เป็นสีโครเมียมสวยๆแบบนี้นะคะ และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดรอบคันเลยนะคะ ให้ดูนะคะว่าสีสวยๆนะคะ เป็นสีส้มนะคะ ถัดมาด้านหลังตัวรถนะคะ คันนี้นะคะ จะได้เป็นไฟ แอล อี ดี ด้านหลังนะคะ พร้อมไฟทับทิมด้านล่างนะคะ ตัวโลโก้ต่างๆอยู่ครบหมดเลยนะคะ มาพร้อมทะเบียนขอไข่ทหาร สี่สามสองเก้า นครราชสีมา เดี๋ยวเราจะได้ทำการเปลี่ยนทะเบียนให้ลูกค้านะคะ ทะเบียนคันนี้จะไม่ใช่ทะเบียนตัว นครราชสีมานะคะ เราต้องเปลี่ยนเป็นกรุงเทพมหานครให้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เครดิตดีสามารถจัดยอดได้เต็มเลยนะคะ ออกรถฟรีดาวน์นะคะ ใครที่สนใจหรือว่ามองหาคันนี้อยู่ไม่ควรพลาดเลยนะคะ รายละเอียดรอบคันถือว่าน่าใช้งานกันเลยนะคะ คันนี้เดี๋ยวมาให้ดูในทีละอย่างกันนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ด้านโดประตูหลังนะคะ ให้เห็นกันเลยนะ ว่าตัวนี้นะคะจะได้นะคะ โครงสร้างเดิมๆสวยๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังตัวรถนะคะโลโก้ต่างๆนะคะ จะได้เป็นกระจกเดิมจากโรงงานโตโยต้านะคะ เป็นกระจกเดิมๆเลยนะคะ นี่นะคะ ทั้งสี่บ้านนะคะ แล้วก็จะให้ดูในส่วนของแผ่นเพจนะคะ ตัวนี้นะคะ ปี สองพันสิบห้า นี่เลยนะคะ แล้วก็โครงสร้างนะคะ เป็นน็อตเดิมน็อตแท้ไม่มีแกะเกิดแน่นอนนะคะ เป็นสภาพเดิมๆทั้งคันเลย สวยๆนะคะอ่ะโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำแน่นอนนะคะ การันตีในเรื่องนี้ได้เลย และที่สำคัญนะคะ เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ เป็นไมล์หกหมื่นกิโลเท่านั้นนะคะ ถือว่าวิ่งใช้งานน้อยมากๆเลยคันนี้สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่หรือว่าสนใจอยู่รีบกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็รีบโทรมาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่าง เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวออปชันภายในตัวรถกันเลยนะคะ ว่าคันนี้จะได้เป็นออปชันอะไรมาบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับภายในตัวรถนะคะ บอกเลยว่าออปชันมาเต็มมาก เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโครงสร้างกันก่อนนะคะสำหรับโครงสร้างเดิมนะคะน็อตแท้น็อตเดิมแน่นอนไม่มีแกะเกิดนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ สติกเกอร์อยู่ครบหมดเลยนะคะ ด้านล่างนะคะ ให้เห็นกันเลยสภาพใหม่ๆเดิมๆทั้งคันเลยนะคะคันนี้บอกเลยว่าได้ใช้งานไปถือว่าคุ้มค่ามากนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นที่เปิดปิดกระจกเป็นแบบออโต้สวยๆนะคะ แบบนี้คอนโซลสีดำตกแต่งเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยสวยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของคอนโซลด้านหน้าตัวรถกันเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวสตาร์ทรถโชว์เลยนะคะอ่าหลังจากสตาร์ทรถขึ้นมานะคะ จะได้เป็นไมล์หกหมื่นนะคะแปดร้อยหกสิบเก้ากิโลเป็นไมล์เทอมไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนนะคะ ไม่มีกอแน่นอนนะคะสำหรับตัวพวงมาลัยนะคะ จะได้เป็นพวงมาลัยหนังสีดำแบบนี้นะคะ ให้แล้วเรียบร้อยสวยๆเลยนะคะ ถัดมานะคะ ตัวลูกเล่นเครื่องเสียงได้เป็นแบบเครื่องเสียงเดิมๆนะคะ เป็นตัวปุ่มกดใช้งานได้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็มาพร้อมเกียร์นะคะ ที่เปิดเป็นแบบออโต้ให้แบบนี้เลยนะคะอ่าสวยๆเดิมๆ ใครที่สนใจหรือว่ามองหาอยู่ไม่ควรพลาดตัวนี้เลยนะคะ ติดต่อกันเข้ามาไว้ได้ตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตูสวยๆเดิมๆนะคะ ถ้าสนใจก็รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะอ่าเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเบาะด้านหลังก็ถือว่ากว้างขวางมากๆเลย สามารถนั่งได้ สามถึงสี่ ท่านเลยนะคะนี่เป็นเบาะผ้านะคะสวยๆนะคะทั้งด้านหน้าและด้านหลังตัวรถเลยนะคะ โครงสร้างเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแน่นอนนะคะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของคอนโซลด้านหน้าตัวรถนะคะ นี่เลยสภาพใหม่มากนะคะคันนี้อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้างนะคะ สำหรับตัวเก็บสัมภาระด้านหลังบอกเลยว่าคันนี้นะคะ เก็บข้าวของได้เยอะมาก เก็บของได้จุกๆเลยนะคะ กระเป๋าเดินทางเก็บได้ถึง สี่ห้า ใบเลยนะคะคันนี้นะคะ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดคันนี้แน่นอนนะคะ ให้ดูกันเลยนะคะ โครงเดี๋ยวให้ดูฝากันก่อนนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ เป็นตัวเดิมแท้จากโรงงานแน่นอนนะคะ รอยเม็ดองเม็ดอาร์ตเดิมนะคะ ไม่มีเปลี่ยนแน่นอนนะคะคันนี้อ่ะเดิมๆนะคะ มาในส่วนเรื่องที่เก็บสัมภาระด้านล่างกันต่อ ตัวนี้สามารถเก็บกระเป๋าได้ สี่ห้า ใบจุกๆเลยนะคะ ลูกค้าสามารถวิ่งออกต่างจังหวัดได้สบายเลยข้าวของได้จุกๆ พร้อมยางอะไหล่นะคะ ให้แล้วเรียบร้อยแม่ลงแม่แรงนะคะ พร้อมทุกอย่างด้านในตัวรถเดิมๆนะคะอ่าใครสนใจรีบโทรมาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะ คันนี้นะคะสวยๆเดิมๆแน่นอนนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนเรื่องของตัวห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ ว่าคันนี้ห้องเครื่องจะได้เป็นห้องเครื่องสภาพแบบไหนบ้างนะคะ ว่าตัวนี้นะคะบอกได้เลยว่าทุกอย่างเดิมไม่เดิมแท้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องเครื่องหรือว่าภายในภายนอกนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยค่ะ ถัดมานะคะจะได้ดูเป็นห้องเครื่องกันเลยนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าเป็นห้องเครื่องเดิมๆนะคะ เดี๋ยวมาดูให้ส่วนของน็อตกันก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะจะได้เป็นน็อตเดิมน็อตแท้แน่นอนนะคะ รอยน็อตไม่มีรอย แกะเลยนะคะ ลูกค้าเป็นน็อตเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยอะไรเลยนะคะ รอยเม็ดองเม็ดอาร์ตเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะคันนี้อ่ะ นี่เลยนะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะคะ คันนี้บอกเลยว่าภายในตัวรถนะคะ ไม่มีรอยคราบรอยอะไรเลยนะคะ เป็นเครื่องเดิมๆทั้งคันเลยสวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูของโครงสร้างนะคะ รอยด้านนี้นะคะ เป็นน็อตเดิมน็อตแท้แน่นอนนะคะ ด้านมาด้านในตัวรถนะคะ จะรอยเม็ดองเม็ดอาร์ตเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ คันนี้การันตีในเรื่องพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ แน่นอนนะคะ ใครที่สนใจนะคะ คันนี้ติดต่อสอบถามมาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะ ออกรถวันนี้ฟรีดาวน์ออกได้ทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็นอาชีพค้าขายนะคะ รับเหมาก่อสร้างนะคะ พนักงานบริษัทออกได้ทุกอาชีพมีที่มาของเอ่อเงินเดือนที่ชัดเจนนะคะ ก็สามารถออกได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องด้วยนะคะเผื่อจะไม่พลาดชมในการรับชมรถเข้าใหม่นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะนุกก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ